หมั่นโถของเรา นุ่มๆ น่ากินจังเลย หมั่นโถค่ะ หมั่นโถนะคะ ไม่มีไส้นะคะ หมั่นโถ หมั่นโถทำแบบคนจีนนะคะ อันนี้หม้อแรก เดี๋ยวเราจะนึ่งอีกหม้อที่สองนะคะ หม้อที่สองของเรา เรากำลังจะมานึ่งค่ะ เราเอาหมั่นโถเราพักไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วเราก็เอามาใส่นะคะ ก็มาใส่อีกรอบ เราพักไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ เราก็นี่หม้อที่สองของเรา ตอนทำนั้นมนไม่ได้ทำให้ดูนะคะ แล้วก็นึ่งประมาณ10 นาทีนะคะ นี่นะคะหมั่นโถก็ได้ประมาณนี้ แล้วก็นิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ หมั่นโถก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ น่าอร่อยไหมคะ หมั่นโถ มาดูหม้อที่สองของเรานะคะ ซาลาเปาหมั่นโถหม้อที่สองของเรา โอ้ ว้าว ดูดีมาก หม้อที่สองของเราค่ะ หมั่นโถ น่าอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บหมั่นโถใส่ ถ้วยใส่ถาดด้วยกันนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมันจะเอาอันนี้มา ใส่ เราจะเรียงใส่อันนี้ค่ะ ไม่ใส่ถุงมือดีกว่า ใช้มือก็ได้ เรียงใส่ถาดไปเลย หมั่นโถของเรามันนุ่มดีนะ อุ้ย ร้อน ร้อนมาก มันนิ่ม มันนุ่มดีจังเลย ครั้งแรกนะคะที่ทำหมั่นโถเนี่ยค่ะ แต่ว่าหมั่นโถกับซาลาเปามันก็คล้ายๆกันนะคะ มันก็ไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ มันเอาออกมาละ นิ่มมากเลยนะคะ นิ่ม นิ่มมากค่ะ นิ่มค่ะ เดี๋ยวมันจะเปิดให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือหมั่นโถ ถ้าเราใส่ไส้ เรามนแค่ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะคะ อร่อยใส่น้ำตาลเยอะหน่อย เราไม่ใส่เรากินแต่แป้งเฉยๆนี่ก็ได้ หรือว่าจะจิ้มกับ นมข้น หรือว่ากับ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ แยมอะค่ะ แยมผลไม้ต่างๆนะคะ อร่อยเลิศเลยนะคะ มาค่ะ กินด้วยกันค่ะพี่น้อง